สวัสดีครับหนึ่งแปดวีพีนะครับชมก็อยู่ครับนาคายสามแปดเกนะครับไม้แรกไปที่น้ำเงินนะครับไ,ได้หนึ่งดห้าคไปได้ได้แค่หนึ่งดสี่เดี๋ยวไปดูว่าเปิดแรกนะครับจะมาหรือเปล่าหนึ่งกับเจ็ดรอดไหมอุย้ยเขาเจ็ดเราแค่3ามอ่ะ Mm hmm. โดนนะดิเปิดนี้เปิดนี้นี่โดนเลยนะครับท่านผู้ชมสามไปอีกทีดิจังหวะนี้ขอสามไปอีกทีครับท่านผู้ชม แกับหกกลุ่มคนไบเหลือสามครับท่านผู้ชมเราเขาบอดเลยนะรอดปะเนี่ยโอ้ก้าวหลังสวยครับท่านผู้ชมมานี้สวยๆง,งามๆเลยนะเอาเรื่องครับส้มอีกทีกับน้ำเงินถ้าได้ไมานี้เพ่ดเลยถ้าได้ไมานี้นี่เพ่ดเลยนะ ต้องมาแล้วล่ะกับจังหวะน,นี้ขอเถอะมี4กับกลงคูสี 4. เออหครับเป็นแบบเป็นเเลยนะสวยท่านผู้ชมอะฝากกดไลค์ like, กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชมสวัสดีครับ